สวัสดีเพื่อนๆในรายการ Snapshot ทุกคนครับ วันนี้ออมพามาดูโครงการบ้านเดี่ยวโซนรังสิตนะ ซึ่งอยู่ใกล้กับฟิวเจอร์พาร์คมากๆครับ ติดถนนวิภาวดี-รังสิตเลย เราอยู่กันที่ Grandio 2 วิภาวดี-รังสิต ซึ่งโครงการนี้นะครับ พัฒนาอยู่ภายใต้อาณาจักรของ ดี เอ็ม Prime วิภาวดี-รังสิต โดย Fraser Property Home พื้นที่โซนนี้มีหลายโครงการนะครับ ทั้งทาวน์โฮม บ้าน Neo Home แล้วก็บ้านเดี่ยวโฉมใหม่ที่จะพามาดูกันวันนี้ ตามเข้าไปดูกันครับ พอผ่าน Security ด้านหน้าโครงการนะครับ เราก็จะเจอกับ Clubhouse แล้วก็พื้นที่สวนส่วนกลางสไตล์อังกฤษขนาดใหญ่มากเลยนะ ในโครงการจัดว่าค่อนข้าง private เพราะว่ามีบ้านเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสอง ยูนิตครับ บนที่ดินแปลงใหญ่ ยี่สิบเจ็ด ไร่กว่านะ ภายในพื้นที่ Clubhouse ก็จะมีส่วนของห้องรับรอง ฟิตเนส แล้วก็สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะครับ ขนาด ยี่สิบสองคูณเก้า เมตร ลึก หนึ่งจุดสอง เมตร พื้นที่สวนส่วนกลางตรงนี้จะวางผังอยู่ตรงกลางที่ดินเลยการวางผังแบบนี้เนี่ยทำให้ระยะการเข้าถึงของบ้านแต่ละหลังเนี่ยอยู่ในระยะไม่ไกลมากครับ บ้านในโครงการมีทั้งหมด สาม แบบครับ ออกแบบในสไตล์ New Art Deco พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ สองร้อยสิบหก ไปจนถึง สามร้อยหก ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ช่วง แปดถึงสิบสี่ ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมเล่าให้ฟังกันต่อ แบบบ้านที่ผมจะพามาดูกันนะ ชื่อแบบบ้านว่ามิลาโนครับ เป็นบ้านฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ มี สอง ที่จอดรถนะครับ บนพื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร อยู่บนขนาดที่ดินเริ่มต้นที่ใหญ่นะครับ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบจุดแปดเก้า ล้านบาทครับ แบบบ้านนี้นะครับ ถ้าเราดูด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นของงานดีไซน์ที่มันมีความเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปนะ จะมีการใช้แนวคิ้วบัวตกแต่งรวมกับแนวคลิปสีทองที่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้ตัวบ้านครับ นอกจากแนวผนังฉาบเรียบแล้วก็จะมีแนวของผนังหินธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มผิวสัมผัสเพิ่ม texture ให้กับตัวบ้านทำให้ดูน่าดูน่ามองมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนเราจะเข้าไปในตัวบ้านเนี่ยเราก็จะเจอกับโถง foyer สูง สอง ชั้นเลยนะครับ space ตรงนี้ช่วยเพิ่มความ grand ในการเดินเข้าถึงในตัวบ้านได้ดีทีเดียวนะ เข้ามาด้านในบ้านนะครับ จุดแรกที่เราเห็นเลยก็จะเป็นโถง double volume สูง สอง ชั้นนะ space ตรงนี้จะเชื่อมต่อพื้นที่ชั้น หนึ่ง กับชั้น สอง ครับ พอรวมกับ foyer ด้านหน้าเนี่ยก็จะทำให้ตัวบ้านดูโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากนะ การออกแบบพื้นที่แบบนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของงานดีไซน์ space ในบ้านหรูนะครับที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะสำหรับพื้นที่ common area ด้านล่างนะก็จะมีส่วนที่เป็น living area ส่วนรับประทานอาหาร สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะมากทีเดียวนะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นห้องนอนชั้นล่างของผู้สูงอายุ ซึ่งสามารถมองเห็นวิวสวนด้านหน้าบ้านได้นะ มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของห้องนอนผู้สูงอายุจะเป็นส่วนของห้องทำงานนะ สามารถแยกเป็นพื้นที่ทำงานได้เป็นสัดส่วนเลยสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นส่วนของพื้นที่ครัวขนาดใหญ่นะ เป็นครัวไทยซึ่งสามารถระบายอากาศออกไปด้านนอกได้ มีเชื่อมต่อกับส่วนที่เป็นห้อง laundry room หรือว่าห้องซักตากรีดนะครับ ห้องนี้จะมีจุดเด่นที่เขามีพื้นที่ skylight สามารถนำแสงธรรมชาติ แสงแดดเนี่ยเข้ามาในตัวบ้านได้เลย ก็จะสามารถตากผ้าได้ แม้ว่าฝนจะตกก็ตามนะครับ ขึ้นมายังพื้นที่ชั้นสองนะก็จะมีส่วนที่เป็นพื้นที่สำหรับห้องพระนั่งสวดมนต์ได้ หรือว่าจะตั้งโต๊ะหมู่ทำพิธีกรรมทางศาสนาอื่นๆก็ทำได้ มีส่วนของ Family Area ชั้นบน ที่สามารถเชื่อมต่อกับโถงชั้นล่างได้ครับสำหรับพื้นที่ในห้องนอนชั้นบนเนี่ยจะมี สาม ห้องนอนใหญ่เลย ซึ่งมีห้องน้ำในตัวทุกห้องครับ และที่สำคัญก็คือเขาให้ Double Master Bedroom ขนาดใหญ่ด้วยนะ เหมือนมีห้องนอนใหญ่เนี่ยสองห้องเลย สามารถอยู่กันได้แบบสบายๆครับ ภายในห้องนอนทุกห้องนะครับก็จะมีระบบที่เรียกว่า Frasers Clean and Cool Air ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนอากาศภายในกับภายนอกได้นะครับนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนำออกซิเจนเข้ามา รวมถึงสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้อากาศในห้องบริสุทธิ์ครับ คนอยู่ในห้องก็จะนอนหลับสบายนะครับ นอนหลับเต็มอิ่มตื่นมาตอนเช้าก็สดชื่นแล้วก็ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ นอกจากนั้นในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีระบบกันขโมย Magnetic Contact นะ รวมถึงติดตั้ง อี วี Charger ในโรงรถให้ทุกหลังครับ แบบบ้านนี้สามารถรองรับครอบครัวขนาดใหญ่อยู่กัน หกถึงเจ็ด คนหลายเจเนอเรชันได้สบายๆนะครับ นอกจากแบบบ้านมิลานโนแล้วเนี่ยโครงการมีตัวเลือกให้เลือกอีก สอง แบบนะ ก็คือแบบขนาดเริ่มต้นเซียนากับแบบหลังใหญ่ชื่อลิโวโนครับสำหรับเซียนาเนี่ยเป็นแบบบ้านขนาดเริ่มต้นของโครงการครับ มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบหก ตารางเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา เป็นบ้านฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ มีที่จอดรถ สอง คันในราคาเริ่มต้นเพียง แปดจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ฟังก์ชันหลักในบ้านเนี่ยก็จะคล้ายกับแบบมิลานโนครับ การออกแบบพื้นที่ภายในเนี่ยก็ยังเน้นเรื่องของความโปร่งโล่ง แล้วก็สามารถนำแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะครับ เน้นห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเช่นกัน สำหรับครอบครัวที่ต้องการแบบบ้านหลังใหญ่สไตล์คฤหาสน์นะครับ โครงการก็มีตัวเลือกให้สำหรับแบบบ้านชื่อ LIVORNO นะ มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สามร้อยหก ตารางเมตรครับ อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น หกสิบห้า ตารางวา ฟังก์ชันเนี่ยเป็นบ้าน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน แล้วก็สามารถจอดรถในร่มได้ สาม คันเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นของแบบบ้าน LIVORNO อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านบาทครับ พื้นที่ใช้สอยภายในเนี่ยก็ใหญ่มากนะครับ เรียกว่าอยู่กันอย่างสบายๆ โปร่งโล่ง สามารถนำแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านได้เยอะครับ เหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่ที่อยากได้แบบบ้านสไตล์คฤหาสน์ที่สามารถสะท้อนความภาคภูมิใจและก็ความสำเร็จของตัวเองออกมาได้นะครับ LIVORNO เนี่ยก็เป็นคำตอบที่ดีทีเดียวครับ สำหรับที่ตั้งของโครงการ Grandio สอง วิภาวดี-รังสิตนะครับ ก็อยู่ติดถนนใหญ่พหลโยธินเลยนะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนดอนเมืองโทเวมากๆครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นใจกลางรังสิตเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอยู่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยประมาณสัก สอง กิโลกว่าเท่านั้นเอง เรียกว่าเดินทางไปแหล่งจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งเนี่ยสะดวกมากๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังอยู่ใกล้กับแนวรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยนะ รอบๆโครงการเนี่ยมีมหาวิทยาลัยชั้นนำอีก สอง แห่งนะ น่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมธรรมศาสตร์รังสิตหรือว่ามกรุงเทพครับ ถ้าสมมุติว่าใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมโครงการ Grandio สอง วิภาวดี-รังสิตได้ทุกวันครับ แล้วก็ถ้าอยากให้รายการ Snapshot พาไปชมโครงการบ้านคอนโดหรือว่าทาวน์โฮมที่ไหนก็หลังไมค์กันเข้ามาได้นะครับ สามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลอสังหาดีๆได้ที่อยู่สบาย ดอท คอม ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ